Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับผมกลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะช่องพันโลนะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำการใส่เกียร์สำหรับผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วแต่ยังไม่ เก่งเรื่องเกียร์หรือว่าแบบยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเกียร์นะครับคลิปนี้ผมจะมาบอกให้นะ ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับหลายๆคนน่าจะรู้นะเป็น ไอ ดี ของเพื่อนผมนะ ผมจะมาใส่เกียร์ให้เขานะครับเพราะว่าเขาใส่เกียร์แบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดีอ่ะไม่ค่อยโหดอ่ะเข้าใจไหมครับโอเคนะเริ่มจากสายเวทก่อนเลยนะ สายเวทนะครับ ชิ้นแรกควรจะมี เอ่อ พลังเวทโจมตีนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีเกียร์ดีๆเลยนะสำหรับสายเวทผมแนะนำเป็นชิ้นนี้นะ ไม้คทาแห่งเกียรติยศนะครับเพราะว่ามันมีพลังเวทโจมตีนะครับแล้วก็ลดระยะเวลา การเรียก Ranger ใหม่นะ มันทำให้ Ranger ออกเร็วขึ้นนะครับแต่เพื่อนผมมีชิ้นนี้ไงมันมีทั้งเวทแล้วก็มีทั้งพลังชีวิตที่เยอะมากนะสามเก้าเก้าอ่ะ ผมจะใส่ให้เขานะ ชิ้นกลางส่วนใส่เออสำหรับคนที่แบบมีเกียร์ฟรีนะผมแนะนำเป็น โล่แห่งเกียรติยศนะครับเอออันเนี้ยนะ เออโล่แห่งการปกป้องนะครับไม่โล่แห่งการเกียรติยศ เนี่ยผมแนะนำเป็นชิ้นนี้นะเพราะว่ามีต้าน skill แล้วก็พลังชีวิตนะครับ แต่เพื่อนผมมีชุดนี้ไงก็ใส่ไปก่อนก็ได้นะ มันก็ค่าคล้ายกันเลย นะครับ และชิ้นสุดท้ายนะผมแนะนำเป็นอัตราการใช้ skill แล้วก็แบบหลบ skill นะครับ ให้มีกระเป๋าก็สามารถใช้ได้นะเกียร์ฟรีนี่ครับ แต่เพื่อนผมมีกระดิ่งไงก็เลยใช้ได้นะ กระดิ่งข้อดีของกระดิ่งก็คือมีครบทุกอย่างนะแล้วก็มีลดแร่กันด้วยนะครับ ไปดูค่าของตัวนี้กันเลยก็คือมีแทบทุกอย่างนะ มีต้าน skill มีหลบ skill มีใช้ skill นะครับ หลบหลีกไม่มีครับหลบหลีกไม่จำเป็นก็ได้นะเพราะว่าเขายืนหลังนะครับไม่มีตัวไหนตีถึงอยู่แล้วนะหมายถึงตีธรรมดานะครับ ยืนจุดเท่าไหร่เอ่ย เนี่ยร้อยห้าสิบ เฮ้ยไม่ใช่สิสองร้อยสี่สิบห้านะก็ถือว่าไกลแล้ว แล้วสำหรับเออสำหรับสายที่สองก็คือ สายอะไรตัวอะไรสายอะไรดี บอสเคแล้วกันนะครับสำหรับสายแท้งนะ บอสจระเข้เป็น tank damage นะครับ ขอดูเกียร์แป๊บนึงนะชิ้นหลังควรใส่แบบทุกตัวเลยนะ ลดแร่ใช้ skill นะ ชิ้นนี้นะเหมาะกับเคนะใส่ไปเลย ในเมื่อชิ้นสุดท้ายมีการใช้ skill แล้วใช่ไหมครับชิ้นแรกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ นี่กระทานะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นสายฟรีเอยไม่ใช่สายฟรีดิมีเกียร์ฟรีนะครับผมแนะนำเป็น ธนูนะครับแล้วก็ จะเป็นโล่หรือรองเท้าก็ได้นะเนี่ยรองเท้าอันนี้ก็ได้หรือโล่อันนี้ก็ได้นะครับสำหรับชิ้นกลางนะ ชิ้นสุดท้ายผมแนะนำเป็นกระเป๋าเลยนะครับสามชิ้นนี้สี่ชิ้นนี้เท่านั้นนะสำหรับจระเข้ หรือว่าใครต้องการให้จระเข้ถึกก็ สามารถใส่อันนี้ได้เลยนะค้อนแห่งความมืดนะ แต่ผมแนะนำไปเอธนูมากกว่านะ เพราะว่าจระเข้จะได้มี damage เพิ่มขึ้นนะ ชิ้นกลาง อ่า ชิ้นนี้ได้นะครับสำหรับจระเข้นะ นี่ฮะ มีแทบทุกอย่างนะครับ ต้าน skill หลบ skill ใช้ skill อันนี้คือ basic สำหรับการติดเกียร์ของทุกตัวเลยนะ แล้วก็อีกอย่างนี้ก็คือลดแร่นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เพราะว่ามันช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ใส่ชุดเกียร์คริสต์มาสเลย ดีอยู่นะ ตีล้านสอง พลังชีวิตสามสิบเอ็ดล้านก็ถือว่าดีนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวต่อไปเหรอ ตัวไหนดีนะ เออแชมเปญแล้วกันนะครับ ชิ้นแรกใส่ถูกต้องนะสำหรับแชมเปญ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ธนูได้นะครับ อ่า อันนี้เพิ่มระยะโจมตีให้แชมเปญก็ถือว่าดีนะ ชิ้นกลางเหรอ ชิ้นกลาง ผมแนะนำเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าแบบเนี้ย อืม แต่เพื่อนมันมีแค่คู่เดียวไง ทำไงดีล่ะ งั้น ขอเปลี่ยนเกียร์เพิ่มหมดเลยละกัน ทีนี้ผมแนะนำเป็นติดปืน Planet Sniper นะครับสำหรับสายว่องไวนะ หรือว่าธนูก็ได้นะครับ ธนูอยู่ไหนเอ่ย นี่นะ ติดไปเลย ชิ้นกลางนะครับ ผมแนะนำเป็นรองเท้านะครับ เดี๋ยวถ้าใครต้องการถือก็สามารถโล่แข่งเกียรติยศก็ได้นะครับ ใครมีชุดซานต้านะครับ ใส่ได้เลยนะ นี่ ชิ้นสุดท้ายผมแนะนำเป็นรถแร่นะ จะเป็นกระดิ่งหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันลดแร่แล้วมีแบบหลบ skill อะไรประมาณนี้นะ ติดก็ดีนะครับ โอเคนะสำหรับชิ้นนี้ก็ค่าดีนะครับ แต่มันไม่มีลดแร่นะ ผมอยากจะใส่ลดแร่ให้กับตัวนี้นะ โอเค ชิ้นนี้ละกัน เหลือประมาณพันห้าอ้าวพันสามนะครับ ดีเลยนะ มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวชิ้นนี้ค่อยไปอัปเกรดทีหลังเอานะครับสำหรับของเพื่อนผมนะ เราหมดไปกี่สายแล้วเนี่ยสามสายแล้วใช่ไหม เวท แท้ง แล้วก็ว่องไวนะครับ ต่อไปตัวบินกันบ้างนะ อ่ะ ตัวบินนะ ชิ้นแรกนะครับ ผมแนะนำเป็นชิ้นที่มีพลังโจมตีความไวการโจมตี แล้วก็แบบพลังโจมตีแบบเบิกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือมีคีก็ได้นะ แล้วแต่นะ แต่สิ่งที่ไม่แนะนำเลยก็คือ ห้ามติดอัตราการใช้ skill ให้ตัวบินนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่ามันจะไปยืนคุยกับตัวข้างล่างอย่างนั้นนะครับ เป็นชั่วโมงนะ กว่าจะถึงป้อมเขา <laughs> อันนี้หยอก อ่า เป็น sniper ก็ได้นะ ล่นระยะ เอ่อ อะไรอะล่นพื้นที่นะครับ ชิ้นสองรองเท้าถูกต้องเลยครับ ถ้าใครมีเกียร์ดีกว่ารองเท้าก็ใส่ได้เลยนะ เช่นไอเกียร์พวกที่มีแบบความเร็วการเคลื่อนที่อย่างเงี้ย ใส่ใส่ไปเลยนะ ใส่ให้ตัวบินนะ ชิ้นสุดท้ายผมแนะนำเป็นนาฬิกานะครับ อ่า เพื่อนผมไม่มีนะ นาฬิกาควรใส่อันที่มีหลบหลีกนะครับ เกียร์ไหนมีหลบหลีกใส่ได้เลยนะครับ อืม ใช่ครับ เกียร์อันไหนไม่หลบหลีก ชิ้นนี้เหรอ สี่จุดห้าสี่ สี่หก สี่หกเท่าไหร่วะ สี่หกยี่สิบสี่ อืม น้อยไปอ่ะ ชิ้นไหนมีแบบ การหลบหลีกมั่ง รู้สึกว่าเพื่อนผมจะไม่มีเกียร์หลบหลีกเลยมั้ง ใช่ครับ เพื่อนผมไม่มีเกียร์อัตราการหลบหลีกเลยนะ สำหรับใครที่มีนาฬิกานะ ผมแนะแนะนำให้เปลี่ยนชิ้นนี้เป็นนาฬิกานะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีก็สามารถใส่ชิ้นนี้ไปก่อนก็ได้นะ รอแบบ เอ้ย นี่ไงชิ้นนี้ มี โอเค ผมเจอละ นี่ชิ้นนี้ สามารถนำมาใส่ให้ตัวบินได้เลยนะ เพราะว่ามีอัตราการหลบหลีกนะครับ แล้วก็ ลดระยะเวลาการเรียก Ranger ใหม่นะ ไอ้หลบหลีกนี่คือทำให้ตัวกันบินนะ ตีเราไม่ค่อยโดนนะครับ แต่ชิ้นนี้ แนะนำให้ใส่เป็น อืม ไอ้ที่เป็นของกิลเลตนะครับ สีเหลืองๆอ่ะ อ่า ของด่านฟาโรนะ ย้ำนะครับ ตัวบินห้ามใส่อัตราใช้ skill นะ อ่า ชิ้นนี้ up max นี่ โอเค ใส่ให้ อ่า ใส่ไปเลย นี่ครับ มีอัตราการหลบหลีกขึ้นมาแล้ว เรารีวิวไปกี่สายแล้ว ตัวบิน อ๋อ ใช่ เราครบทุกสายแล้วนี่ อืม ตัวนี้ติดแล้ว ตัวนี้ติดแล้ว โอเคแล้วครับผม สำหรับคลิปติดเกียร์เบื้องเบื้องต้นนะ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ